สวัสดีครับเพื่อนๆชาว RO3 วันนี้ผมจะมาเล่าว่าไปคุยกับ dev มาเป็นไงบ้างนะครับ เป็นนัดแรกที่หัวกิลชาวไทยกับเพื่อนๆสตรีมเมอร์อีก 3 ท่านก็คือคุณไทม์อโพโลใจนะครับจุงโกะแล้วก็คุณป๊อปนะครับผมจากป๊อปชาแนลเนี่ยแล้วก็รวมผมนะครับแอสซิ่งอีกคนนึงได้ไปคุยกับ dev
Richman Shop จัดกิจกรรม midyear แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถาม หรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย
สำหรับผมเนี่ยเป็นการพบกับ dev รอบที่ 2 แล้วนะครับ ก็มีการถามไถ่ feedback กัน แล้วก็มีคำถามจาก dev มาถามเราด้วย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเท่าที่ผมจำได้นะครับ ต้องขออภัยด้วยตรงที่ผมไม่ได้จดเอาไว้นะ เพราะว่าตอนคุยเนี่ยเป็นช่วงที่ผมกำลังเดินทางอยู่พอดีนะครับ แล้วก็ติดฝนด้วย โอเคครับคำถามจากเพื่อนสตรีมเมอร์ก่อนนะครับคำถามที่ 1 ระบบประมูลหลังจบดัน DY RAM นะครับนานเกินไป แล้วก็อยากให้ dev เนี่ยช่วยปรับเวลาลดลงหน่อยนะครับ dev ก็โอเค รับทราบ เดี๋ยวจะปรับเวลาลดลงให้ ตรงเนี้ยมี feedback เข้ามาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ข้อ 2 อยากเพิ่มเวลา guild league ให้นานขึ้น เพราะตอนนี้ได้เล่นสนุกแค่แป๊บเดียว 15 นาทีก็จบแล้วนะครับ dev ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรายังมีอีก 1 กิจกรรมนะ ก็คือ GVG นะครับ ซึ่งเป็นโหมดที่ใช้เวลาเล่นนานกว่า แล้วก็จะยังไม่ได้เปิดให้เล่นตอนนี้ แต่ว่าถ้ามีเนี่ยคิดว่าก็น่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆที่ทำของตีคนมาได้อย่างจุใจ เพราะว่าเวลาเล่นจะใช้เวลาประมาณ 30 นาทีขึ้นไปเลยนะครับ ข้อ 3 คีย์ลัดน้อยเกินไป skill 6 ช่องไม่พอใช้ อันนี้ผมก็เห็นด้วยนะ เพราะว่า skill เนี่ยเรามาจาก RO1 ใช่ไหมเราก็แบบโอ้โหใช้ทุก skill อะจะ buff จะอะไรเนี่ยบางทีเรากดเองด้วยนะครับ ใช้ตามจังหวะตามรูปแบบเกมเนาะ dev ก็บอกว่าอนาคตเนี่ยจะมีเพิ่มให้นะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยเขาอยากให้เราเน้นใช้ skill แค่ของคลาส3ซึ่งเขาบอกว่ามันจะมีปุ่มช่วย run buff ที่เป็นปุ่มเบอร์ 7นะครับ line up หรือว่าถ้าอยู่ในปุ่มคีย์บอร์ดก็จะเป็นตัว R นะครับผม อันนี้จะช่วย run buff ทั้งหมดทีเดียวได้ ให้เราใช้อันนี้ไปก่อน แล้วก็ 6 ช่องเนี่ยเพียงพอต่อการใช้ skill class 3ในปัจจุบันแล้วนะครับ ข้อ 4 อยากให้มีระบบ matchmaking ช่วยจับตี้ลงดัน อันนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มากับเพื่อนครบ 10 คนใช่ไหมหรือว่าเราอาจจะไม่ได้มีเวลามากขนาดที่ว่าจะรวมคนให้ครบ 10 เนาะ แต่ว่า dev ก็ตอบว่าจริงๆ แล้วเนี่ยเกมมีนะครับ matchmaking แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้ เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆสตรีมเมอร์ที่แบบเป็นแกนนำกิลหรือว่าเป็นสตรีมเมอร์สาย Ragnarok เนี่ยนะครับมาช่วยกัน run commu ช่วยกันพาเพื่อนๆในช่องลงดัน หรือว่าหาเพื่อนใหม่ในเกมในขณะที่อยู่ในช่วง test ตอนนี้นะครับข้อ 5 อยากให้มีหุ่นฟางช่วย test damage ครับ dev ก็ตอบว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเกมมีหุ่นฟาง test damage แล้วนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดให้ใช้ ซึ่งตรงนี้ผมเดาว่าบิวเนี่ยยังมีไม่เยอะด้วยนะครับ แล้วก็คิดว่าอาจจะยังปรับ balance อะไรไม่เสร็จเนาะ ถ้าเกิดว่าให้ test ไปเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริงตอนเปิดจริงก็ได้นะครับ อันนี้ผมเดาเอาเองนะ ข้อ 6 การลาก skill สลับในช่องคีย์ลัด เช่น skill ผมเนี่ยอยู่ skill ช่องที่ 1 ผมอยากจะย้ายไปกดเป็นเบอร์ 2 แทนไม่ถนัดมือแบบเนี้ยทำไม่ได้นะครับในปัจจุบันเราจะต้องเปิดหน้า Alternate S หรือเปิดหน้า skill ขึ้นมา แล้วลาก skill จากแผง skill ลงมาใส่ใหม่เสมอ ซึ่งมันทำให้เราเล่นยากนะครับ เราไม่สามารถสลับ skill ไปมาในช่องคีย์ลัดได้ dev ก็ตอบว่ารับทราบแล้วนะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะปรับแก้ให้เนาะทำให้ผู้เล่นเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ ข้อ 7 การควบคุมโดยโหมด PC ที่ใช้เมาส์คลิกเดิน อย่าให้คลิกซ้ายเดินนะครับ เพราะว่าคนที่เล่น Ragnarok มาเนี่ยจะถนัดการคลิกซ้ายเดินมากกว่าใช่ไหม dev ก็ตอบว่าจริงๆเราเนี่ยกังวลเรื่องการคลิกซ้ายเดิน ว่าจะไม่ชินกันสำหรับคนที่ไม่ได้เล่น Ragnarok นะครับ แต่อนาคตก็บอกว่าจะมีการปรับให้เราเลือกได้เลยว่าเราจะคลิกซ้ายเดิน หรือว่าคลิกขวาเดินนะครับ ข้อ 8 อยากให้มอนเกิดกระจายกระจายกันแบบ ROPC ไม่อยากให้กระจุกตัวแบบ RO มือถือ ซึ่งจุดนี้ dev ก็บอกว่ารับ feedback เอาไว้พิจารณานะครับ เพราะว่าถ้าอยากให้เกมออกมาเป็นสไตล์ PC เนี่ย การเกิดมอนที่กระจายกระจายกันอะจะทำให้คนได้เดินเดินไปเดินมาได้ตีนะครับ การจับจองพื้นที่มอนการสัมปทานมอนเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะ และทุกคนก็จะได้ฟาร์มกันอย่างค่อนข้างที่จะเท่าเทียมครับ ข้อ 9 bug ธาตุโจมตีครับ ตอนนี้เนี่ยในตัว test ธาตุที่แพ้ทางตีแรงกว่า แต่ธาตุที่ชนะทางตีเบากว่านะครับ ซึ่งก็ถือว่าผิดปกติเนาะ dev ตรงนี้ก็เดี๋ยวปรับแก้ให้นะครับ ต่อมาครับเป็นคำถามของผมแล้วนะครับ ด้วยเวลาที่จำกัดเนี่ยเราก็อาจจะถามกันได้ไม่เยอะมากหรอก แต่ว่าคำถามของสตรีมเมอร์เนี่ยนะครับ ก็คล้ายๆกันแหละเนาะซึ่งผมก็จะพยายามถามคำถามที่ไม่ซ้ำกับเพื่อนๆคนอื่นนะครับ ข้อ 10 การ craft ของแดงความเก่งแตกต่างจากของส้มน้อยมาก ที่ผมเรียกของส้มเนี่ยเพราะว่าในเกมมันใช้คำว่าของส้มนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นสีเหลืองเนาะแต่ว่าโอเคเราก็เรียกตามเกมไปแล้วกันเนาะคือมันไม่มีแรงจูงใจที่เราจะ craft ของแดงครับ เพราะว่า stat เนี่ยมันไม่โดด อย่างเช่นตัว affix เนี่ยการันตี 2 ช่องนะครับ แต่ของส้มอ่ะมีโอกาสได้ 1-2 ช่อง ซึ่งมันก็เทียบเท่าของแดงได้ แล้วก็ตัวความห่างของ range พวก base stat นะครับ มันจะห่างกันอยู่ที่ประมาณ 10%เท่านั้นเอง ซึ่งของแดงก็ยังมีโอกาสสุ่มได้ stat ในของส้มด้วยนะครับ มันดูไม่ก้าวกระโดดจนแบบเราจะต้องพยายามไปทำมัน ซึ่งตรงนี้ dev ก็ตอบว่าเราไม่อยากให้เกิดการ pay to win มากเกินไป โอ้ ฟังแล้วก็ตกใจอยู่นะครับ ซึ่งผมก็ย้ำเข้าไปว่าถ้าแบบนี้เราจะขายของได้น้อยนะ แต่ดู dev ไม่ค่อยกังวลครับ เพราะคิดว่าน่าจะมีท่าขายของอย่างอื่นอีกเยอะเลย ข้อที่ 11 สรุปแล้วจะใช้ระบบค่าพลังหรือไม่เป็นหมัดฮุกเลยนะครับ อันนี้ เพราะว่าในหน้าต่างตัวละครเนี่ยเขาเอาค่าพลังออกไปเนาะถึงแม้ว่าจะเอาเมาส์ชี้แล้วเห็น แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะยังเอาออกไม่หมดนะครับ ส่วนตัวไอเทมเนี่ยจะเห็นว่าแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยมันมีเรตติ้งไม่ว่าจะเป็น Remnant Echo อุปกรณ์สวมใส่การ์ดต่างๆนะครับ มันก็ทำให้ค่าพลังเนี่ยเพิ่มขึ้น dev ก็ตอบว่าเราจะไม่ใช้ระบบค่าพลังครับ แต่ก็ให้ความเห็นเพิ่มเติมว่า เราให้ระบบค่าพลังอยู่ในอุปกรณ์เพราะอะไร เพราะเขามองว่าถ้าผู้เล่นที่ไม่ได้เล่น Ragnarok หรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่จะไม่ชินกับอุปกรณ์หรือค่า stat ต่างๆ การที่มีค่าพลังแปะอยู่ในอุปกรณ์ต่างๆทำให้ผู้เล่นสามารถตัดสินใจเลือกใส่อุปกรณ์ที่ดีได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องรู้ลึกขนาดนั้นนะครับ ถือว่าช่วยเหลือผู้เล่นที่ยังเล่นไม่ค่อยเก่งนั่นเอง ข้อที่ 12 ครับ ระบบ hitbox ของเกมใหญ่เกินไป ระบบ hitbox ของเกมใหญ่เกินไปทำให้คนเล่นระบบ PC คลิกโดนบอสเวลาอยากเดินไปข้างหลังบอสหรือว่าต้องหมุนจอทำให้สับสนทิศทางเวลา call กับเพื่อนนะครับ dev ก็บอกว่าตั้งใจให้เป็นแบบนี้ แล้วผมก็ดูจากการตอบแล้วเนี่ยเหมือนเขาก็จะไม่ปรับนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าแนะนำให้หมุนจอเล่นนะ skill issue หรือเปล่าวะ <laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเกมอ่ะมีระบบอีกอันนึง ซึ่งผมก็เพิ่งรู้นะครับ ตอนคุยเนี่ยจุงโกะก็บอกว่าเออมีอันนี้ด้วยนะ ผมก็เพิ่งรู้ แต่ว่าไม่มีใครเคยใช้เลยนะครับ dev ก็แนะนำให้ลองใช้ระบบนี้ดูน่าจะช่วยได้ ก็คือจะมีระบบ mark จุดใน map ที่หัวตี้เนี่ยจะเป็นคน mark ครับ สามารถ mark ได้ 10 จุดนะครับ แล้วจะเป็นตัวเลขขึ้นมาให้ทุกคนเห็นเลย เวลาเราหมุนจอเนี่ยหรือว่าเรา call กับเพื่อน ก็แค่บอกว่าให้เดินไปเลขอะไรเลขอะไร จะทำให้สื่อสารได้ง่ายขึ้น ซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่ามันดีมากๆเลยนะ ต่อให้ dev ไม่ปรับถ้ามีอันนี้เนี่ยก็คิดว่าเล่นกันได้แน่นอนนะครับ เพราะอย่างไอ้บอสตัวที่4เนี่ยที่เรา call กันแบบออกซ้ายออกขวาเดี๋ยววงกลมเดี๋ยวโดนัทอะไรเนี่ยคือบางทีการเข้าใจของเพื่อนๆแต่ละคนอ่ะก็เข้าใจแตกต่างกันนะครับ ผมคิดว่าถ้ามีบอกเลขอ่ะมันง่ายเลย เดินไปเลข 3 เดินไปเลข 4 อะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองใช้ดูเนาะก็ขอบคุณ dev มากๆนะครับที่แนะนำตรงนี้มา ขออนุญาตเพิ่มข้อที่ 13 ครับ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่คำถามของผมนะ เป็นคำถามของเพื่อนสตรีมเมอร์นะครับทำไม Guild League เวลาแข่งจบเนี่ยไม่โชว์สกอร์ kill death ให้เห็นนะครับ dev ก็ตอบว่าเพราะว่าเราไม่อยากให้ผู้เล่นที่เติมน้อยเนี่ยรู้สึกน้อยใจนะครับที่คะแนนของตัวเองออกมาไม่ดี ทีนี้เราก็ถามต่อว่าแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะรู้ในแง่มุมของการที่จะไปวิเคราะห์ผลการเล่นของกิลด์ตัวเอง หรือว่าเอาไปพัฒนาการเล่นต่ออะไรแบบเนี้ยเราจะสามารถขอดูคะแนนได้ไหม ซึ่ง dev ก็บอกว่าโอเคอาจจะทำให้ในอนาคตนะครับที่หัวกิลด์เนี่ยสามารถดูได้คนเดียวอะไรแบบเนี้ยเพื่อที่จะเอาไปต่อยอด ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะ เพราะว่าถ้าไม่เห็นสกอร์เลยเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าใครเนี่ยถนัดตรงไหนนะครับ พลังเท่าไหร่ผลงานการเล่นเป็นยังไงบ้าง เราก็ไปวางแผนกลยุทธ์กิลด์ต่อได้ยากนะครับ ต่อมาครับเป็นคำถามจาก dev บ้างครับ dev เนี่ยก็ถามเรากลับนะครับว่าตอนนี้มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับการที่เราได้ไป test มา แต่ว่าคำตอบของแต่ละคนก็จะประมาณว่าแบบก็ยังตอบไม่ได้มาก เพราะว่าคอนเทนต์ที่มีตอนเนี้ยมันน้อยเนาะ และเขาก็มีเปรยๆมานะครับว่าในอนาคตอ่ะการเปิด test ในรอบต่อๆไปนะครับ จะมีการเปิดแบบฟรี PK ไว้ทุกคน เขาจะเปิดให้ทุก map แบบฆ่ากันได้ โหผมนี่แบบเอาละเว้ยคือออกจากเมืองปุ๊บคือเดือดเลยนะครับบอสไม่ต้องล่ากันละ เพื่อให้เพื่อนๆได้ลองบิวลองการ PVP อะไรแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเดือดขนาดไหนนะใน map Field นะครับ สุดท้ายนะครับเป็นคำถามยิงตรงจาก dev เลยก็คือ ทำไมคนถึงมองว่าเราเนี่ยเป็นเกม mobile มากกว่าเป็นเกม PC คือจริงๆแล้วอ่ะ dev ตั้งใจจะทำให้เกมตัวเองอ่ะมันเป็นเกม PC ใช่ไหมคำตอบก็คือใช่ครับ ซึ่งคำตอบเนี้ยผมกับคุณป๊อปอ่ะจะได้ตอบค่อนข้างเยอะ เพราะว่าผมกับคุณป๊อปเนี่ยจะมาจาก PC เนาะคำตอบที่ตอบไปนะครับ ก็เพราะว่า 1. การคลิกเดินแบบ PC เนี่ยมันยังเป็นคลิกขวาไงตอนเนี้ยมันทำให้คนที่เล่น PC มาไม่คุ้นเคยนะครับ 2. การเกิดมอนแบบกระจุกตัวนะครับ อันนี้คุณป๊อปก็จะเน้นย้ำมาก เพราะว่าการที่เกิดแบบกระจุกตัว มันคือสไตล์การเล่นแบบ mobile นะ แล้วก็แบบเป็นการจองพื้นที่นะครับ หรือว่าตั้งตี้ไปยืนรุมมอนกันอยู่ตรงนั้นอะแต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชัน PC เนี่ย มันจะเป็นการเกิดแบบสุ่ม random จุดนะครับ แล้วก็บอทเนี่ยก็จะเดิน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 ไปเรื่อยๆ ตีไปเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นตานของเยอะแค่ไหนเนี่ย สุดท้ายแล้วอะถ้าเกิดว่าคุณเข้าถึงมอนช้ากว่าคนอื่น ก็ไม่สามารถที่จะครองมอนตรงนั้นได้ทำให้เป็นเสน่ห์ของเวอร์ชัน PC ที่มีมาตลอดตรงนี้นะครับ ข้อ 3 ครับ UI ที่มันดูมือถือมือถือ อันนี้ทุกคนก็คงไม่ปฏิเสธใช่ไหมครับ ข้อ 4 ผมต่อจากข้อ 3 นะครับ ก็คือการเติบโตของเกมมือถือเนี่ยจะเป็นการเติบโตอย่างไม่สิ้นสุดเลยใน UI แต่ละปุ่มเนาะ เช่น ปุ่มนี้คลิกเข้าไปอัปเดตค่า Attack ปุ่มนี้คลิกเข้าไปเพิ่มค่า PVP อะไรแบบเนี้ย ซึ่งเราก็จะเติบโตจากไอ้ปุ่มเนี้ยไปเรื่อยๆเนาะ แต่ว่าถ้าเป็น PC ครับ การบิวตัวละครเนี่ยมันจะไม่ใช่การทำแบบปุ่มนี้ทำอันนี้ปุ่มนั้นทำอันนั้นนะครับ การทำแบบ PC ก็คือการทำไอเทมของสวมใส่ หรือว่าการอัปเกรดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเพื่อที่จะเป็นไอเทมที่จะให้เราใส่นะครับ แล้วก็รวมถึงการกิน buff ต่างๆ ที่มันจะมีผลต่อการเล่นอย่างมากนะ เราอาจจะใช้เวลา build ไอเทมชิ้นใดชิ้นหนึ่งเนี่ยนานหน่อย แต่ว่าพอได้มาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเก่ง ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นสไตล์ของ PC แต่ผมก็ได้บอก dev ไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดนะครับระบบเนี้ยเพราะว่าพอเวลาคนทำของเสร็จแล้ว 1 ชิ้นเนี่ยสมมติว่าช่องตัวละครเราใส่ของได้ 5 ชิ้นเนาะถ้าเราทำเสร็จแล้วปุ๊บเราไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนของใหม่ ถ้าเขาไม่ power creep ของใหม่เข้ามานะครับ ซึ่งก็จะเป็นการขายกาชาแบบสไตล์ PC ที่จะมีไอเทมใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่แหละมันคือจุดที่แตกต่างชัดเจนระหว่าง mobile กับ PC นะครับ ข้อที่ 5 การบิวตัวละครใน mobile เนี่ยมันจะเป็นสไตล์แบบอัพ stat ทางเดียว เช่น Strength 99 AGI 99 Dex 99 อะไรแบบนี้เนาะซึ่งถ้าเป็น PC เนี่ยมันจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ เพราะว่าทุก stat อ่ะมันจะมีความหมายหมด การออก skill ต่างๆอ่ะมันเชื่อมโยงกับทุก stat เลย เช่น การลดร่ายจะต้องใช้ INT กับ DEX ถึงแม้ว่าอาชีพคุณจะเป็นสายกายภาพ แต่คุณก็ต้องแวะมาอัพ INT กับ DEX บ้าง เพื่อทำให้ร่ายเร็วอะไรแบบนี้ หรือว่าการออก skill รัวไม่รัวขึ้นกับ ASPD เราก็ต้องแวะมาอัพ AGI บ้างนะครับ ซึ่งมันจะลึกกว่าเวอร์ชัน mobile แต่ในทางผู้ให้บริการเนี่ย ถ้าอยากจะให้เป็นมิตรกับผู้เล่น ผมคิดว่าจริงๆแล้วการอัพ stat ทางเดียวอ่ะมันเป็นมิตรมากกว่าสำหรับผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นที่ไม่ได้ชำนาญนะครับ มันทำให้เขาเข้าใจได้ง่าย แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเกมเนี่ยมันเล่นยากและเหนื่อยจนเกินไป อันนี้ก็ให้ความเห็น dev ไว้แบบนี้นะครับ ต่อมาครับข้อ 6 เป็นข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือของสวมใส่ใน PC อ่ะมันจะมีเอฟเฟกที่แตกต่างกัน มีเอฟเฟกเฉพาะตัว หรือมีเอฟเฟกที่ require status ต่างๆ ซึ่งเชื่อมโยงกับข้อ 5 เนาะที่บอกว่าต้องอัพ stat นู้นนี้นั้นใช่ไหมไม่ได้อัพทางเดียว นั่นแหละครับ จะเป็นสไตล์ของ PC แต่ทีเนี้ย mobile เนี่ยจะไม่ได้ล็อกอะไรแบบนี้เลยนะครับ มือถืออ่ะมันจะเป็นการวัดพลังกันไปเลยตรงๆว่าใครทำ stat ไหนมามากกว่ากัน เช่น ผมเป็น Paladin อ่ะผมอัพ strength อีกคนหนึ่งอัพ strength ได้มากกว่าผม หรือว่าใส่อุปกรณ์ที่มีออฟ strength สูงกว่าผม เขาก็จะชนะผมละนะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้มีการชนะกันด้วย build แต่ว่าจะชนะกันด้วย status มากกว่า แต่ไม่ได้บอกว่า mobile ไม่สามารถชนะกันด้วย build ได้นะก็ยังชนะกันด้วย build ได้ แต่ต้องบอกว่ามันน้อยกว่า PC จริงๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆสำหรับที่ได้ไปคุยกับ dev มาเนาะเนื้อหาตรงไหนที่ผมตกหล่นไปเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้จด bullet เอาไว้ตอนคุยเนื่องจากผมกำลังเดินทางอยู่แล้วก็ฝนตกด้วยนะครับ อาจจะมีตกหล่นไปบ้างนิดหน่อยนะครับผม เอาล่ะก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับ feedback นะครับ แล้วก็เพื่อนๆสตรีมเมอร์เนี่ยก็ได้ส่ง feedback ไปหา dev เรียบร้อยแล้ว ถ้ามี content test อะไรเพิ่มเติมในอนาคต เดี๋ยวเราจะได้ feedback กันเพิ่มเติมต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ยังขาดอีกหลายระบบนะ ที่เรายังไม่ได้ test นะครับ อย่างเช่นสัตว์เลี้ยง การตั้งร้าน ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นกลิ่นอายของ ROPC อย่างมากเลย เป็นสิ่งที่แบบ dev ต้องการให้เกิดขึ้นถูกไหม ดังนั้นเนี่ยผมว่าระบบเนี่ยมันสำคัญและอาจจะเป็นตัวตัดสินอันหนึ่งเลยนะครับ ที่คนจะมองว่ามันเป็น PC หรือ Mobile เพราะว่า PC เนี่ยมัน free trade ถึงแม้คุณอาจจะเก็บภาษีบ้าง แต่ว่าการตั้งร้านกำหนดราคาได้อย่างอิสระ และเลือกเวลาตั้งร้านได้อย่างอิสระ นั่นคือเสน่ห์ของ ROPC ครับ ดังนั้นผมฝากเอาไว้ละกัน ถ้าเกิดว่า dev อยากให้คนมองว่าเป็นเกม PC ระบบการ trade เนี่ยผมคิดว่าต้องทำออกมาให้ดีมากๆ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้ครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในคุยกับ dev รอบต่อไปนะครับผม วันนี้ผมไปแล้ว ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ a s s i n g ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ